ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtailgaming Channel แล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม Resident Evil 2 Remake นะครับผม มาฮะ เป็นแบบ demo นั่นเอง มา เพื่อเป็นการเสียเวลา เรามาเล่นกันเลยดีกว่า
Hello?
ฮัลโหล
Is anybody here?
มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ เงียบกิ๊บแสดงว่าไม่มี ผสม โอเค มีแบบกระสุน มีกระสุนปืนพกด้วย อันนี้ก็เป็นเหมือนช่องเก็บของ เอาละ ไหนดูซิ RPD หน่วยตำรวจของที่ทำงานลีออนนั่นเองนะฮะ ที่ลีออนประจำอยู่
Has to be someone here.
ที่นี่ต้องมีใครบ้างสิ นั่นไง โดนไล่อยู่นะ
Not good.
ดูท่าไม่ดีเลย เดวิด มาวิน ดูอยู่หรือเปล่า ฉันเจอทางออก มันอยู่ในนี้ ปัง แบง ไม่ตายนะฮะ ยิงที่ตัวยังไงก็ไม่ตาย ส่งกำลังเสริมมาด่วน ทางเดินฝั่งที่ตะวันออก โอเค เจอแล้ว ไปฮะ
Gotta find that guy.
เบครูม ฉันต้องไปเจอเขา รีบเลยแหละ ต้องรีบเลยไม่งั้นเขาโดนแดกแน่ ไปเร็ว กด M เพื่อดูแผนที่ อ่าฮะ การใช้งานแผนที่ หน้าจอแผนที่มีประโยชน์มากกว่าการบอกตำแหน่งปัจจุบัน มันสามารถแสดงจุดที่น่าสนใจและไอเทมที่คุณยังไม่ได้เก็บ อ๋อ โอเคครับผม เข้าใจแล้ว ไป ถ้ามันขึ้นสีแดงก็ประมาณว่าให้เราไปค้นหานะฮะ โอเค ถ้ามันขึ้นสีน้ำเงินก็แสดงว่าค้นหาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค มันคล้ายๆกับระบบเหมือนตัวบอกทางแหละ ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหน หรือว่าต้องทำ quest อะไรต่อ ให้เรากดที่แผนที่ดูก็ได้นะฮะ ถ้ามันขึ้นสีแดงตรงไหนของแผนที่ให้เราไปตรงนั้นได้เลย โอ้โหคราบเลือดเต็มเลย ไม่น่าเข้าเลย What the fuck มืดสนิท แต่เราก็ต้องเข้า เพราะเราเป็นพระเอก
Okay.
พระเอกไม่เคยกลัวตาย โอเค มา เป็นไงเป็นกัน นี่คือสวิตช์ต้องหาสวิตช์มาใส่นะฮะ ไม่ว่าจะกี่ภาคสวิตช์มันก็แบบเดียวกันเลย ภาค7ก็แบบนี้เหมือนกัน เสียงอะไร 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 มีไม้ลงไม้ลั่น นายทำได้นะ ปลอบใจตัวเองเข้าไว้ เฮ้ย ห้องนี้เข้าได้ มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ อะไรเนี่ย กระสุนปืนพกอีกแล้ว โอเค เยี่ยมไปเลย อ่ะ ไฟติดก็ไม่บอก โอเค โพเดียมนะฮะ ไว้ประกาศข่าว โอเค ไป ไม่มีอะไรเลย เข้ามาเก็บกระสุนปืนเฉยๆไป ออกไปข้างนอก มันขวางอยู่กดค้าง อึ๊บ อึ๊บ โอเคมา ทางนู้นน่าจะไปได้ปะ เฮ้ยนี่เข้าได้ ไหนดูสิมีซอมบี้นั่งขี่หรือเปล่าไม่มีนะฮะ อันเนี้ย อะเดะเฮ้ยมีสเปรย์ด้วย เอาเรื่อง เจ๋ง เอาไว้กระเป๋าข้างล่างดีกว่า ข้างบนเราจะเก็บพวกกระสุนกับพวกอาวุธนะฮะ ส่วนข้างล่างจะเก็บไว้ของสำหรับ support อย่างเช่นสมุนไพรยาอะไรประมาณนี้
Jesus.
พระเจ้าช่วยกล้วยตาก ลีออนยังไม่เคยเห็นศพเยอะขนาดนี้นั่นเอง นี่เป็นครั้งแรกเฮ้ยอะไรเร็วเข้า เร็ว ช่วยกูด้วย เปิดประตูไอเวนนี่ที
Get you out!
กูจะโดนแดกอยู่แล้ว ไอ้มาช่วยแล้ว พระเอกสุดหล่อมาช่วยแล้วช่วยด้วยได้โปรดส่งมือมาผมได้ตัวคุณแล้ว
Give me your other hand.
ส่งมืออีกข้างมาเร็ว เอ้ยอ้าวโดนแดกนะฮะเรียบร้อย อ้าเฮ้ยแหละตายแน่เลยกู ตายนะฮะโอ้โห ไส้ทะลัก พระเจ้าช่วย ไม่นะ ตายนั่นเอง หลอดก็แปลก โอ้โห มันยังไม่อิ่มอีกว่ะ มันยังไม่อิ่ม อะไรอะ ฮะลิสมันเหรอ สมุดบันทึกของเจ้าหน้าที่ โอ้โหลายมือ หรือลายตีน อ่านแทบไม่ออก น่าจะเป็นเหมือน สถานีนะฮะหรือว่าเป็นคำใบ้อะไรสักอย่าง อุ้ยมันจะพังหรือเปล่า ไปดีกว่าหุย ฮะฮะ อันแน่โอ้โหเต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยกระสุนกูเต็มหน้ามึงเลยยัดเข้าไปยัดเข้าปาก ไม่ตายอีก เตะไม่ได้ด้วยไปไป รีบหนีรีบหนีโว้ โว้เยอะ เยอะจะจัด เยอะจะจัดไปแล้วไม่อยู่แล้วว้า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 ว วิแม่งขวาง ยิงขามันยิงขาตัดขามันนั่นแหละล้มหนึ่งสองเอ้ยศูนย์หมด อีกนัดอีกนัด ไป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  โอเค โอ้โหต้องยิงขามันว่ะ เฮ้ยอันนี้เข้าได้ปะวะ เฮ้ยเข้าไม่ได้ <laughs> นัวเข้าได้ลองไว้ก่อน ออกมาแล้วไป โถ่เอ้ยเราเข้าเอ้ย โอเค ออกช่วยละรอดแล้วโอ้ยมันจับขาเย้ยเวนเอ้ย แม่งเอ้ยชิบหายแล้วกูโอ้ยรอดแล้วใครมาช่วยวะ ระวังนะ เหยียบหัวแบะสมองกระจาย ใครอะ พี่ดำ
You're safe.
นายปลอดภัยแล้ว
For now.
แค่ตอนนี้นะ ขอบคุณครับ
Marvin Branagh.
ผมมาวิน บรานาด
Leon Kennedy.
ผมลีออนเคนเนดี
There was another officer I couldn't.
ยังมีเจ้าหน้าที่อีกคน แต่ว่า ผมช่วยเขาไม่ได้ <laughs> คนหล่อเสียใจ
Here.
มาเถอะ อย่าเสียใจไปเลย มันตายหาไปแล้ว ลุกขึ้นมา
I'm sure you did what you could, Leon.
ฉันแน่ใจว่านายทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว จริงเหรอ กูทำถูกเหรอเนี่ย
Does anyone know what started this?
เจ๋ง ไม่มีใครรู้เลย เหรอ
Not a clue.
ไม่มีเบาะแส
Honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
แต่ที่แน่ๆ สิ่งที่นาย รู้คือนาย พวกที่อยู่ที่นี่มันกินนายแน่นอน
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away.
ครับ แต่ผมควรมาทำงานที่นี่ตั้งแต่ อาทิตย์ที่ แล้ว
I wish I came here sooner.
ผมน่าจะมาเร็วกว่านี้
You're here now, Leon.
นายมาอยู่ที่นี่
That's all that matters.
ลีออน นายสำคัญแล้ว
Okay, Lieutenant,
โอเค ผู้หมวด
I'm ready.
ผมพร้อมแล้ว
Hopefully you'll be able to find a way out of this station.
หวังว่านายจะหาทางออกจากสถานีนี้ได้นะ
That officer you met earlier, Elliot,
เจ้า หน้าที่คนที่นายเจอคือเอเลียส
he thought this secret passageway might have a trick.
เขาคิดว่า เส้นทางลับที่ซ่อนอยู่นี่ ต้องใช้ทริคอะไรบางอย่าง รหัส
This is good news.
โอเคเป็นข่าวดี เลย
Can get you to hospital.
ผมจะได้เรียกรถโรงพยาบาลมารับคุณ
No, I am not the priority here.
ไม่ได้
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
ผู้หมวด
I'm giving you an order, rookie.
ฉันขอสั่งนายนะไอ้น้องใหม่
You save yourself first.
นี่ไม่ใช่มหาลัย นายต้องรอด ออกไปข้างนอกให้ได้
I come with you, but I just slow you down.
ถ้าฉันไปก็มีแต่จะเป็นภาระ
Now,
ตอนนี้
you'll need this.
นายต้องใช้สิ่งนี้ โอ้โห
I can't take them.
มีด
Stop.
เอาจริงดิ หยุดเลย <laughs> มีดเด้อ
And don't make my mistake.
อย่าทำพลาดเหมือนกับฉัน เข้าใจ
If you see one of those things,
ถ้านายเห็นพวกมันสักตัว
uniform or not,
ในเครื่องแบบหรือไม่
you do not hesitate.
จงอย่าลังเล
You take it out,
จวกแม่งให้ยับ
or you run.
ก่อนที่มันจะเจี๊ยะมึง เข้าใจ
Got it?
Yes, sir.
คนหล่อเข้าใจ คนไม่หล่อเท่านั้นที่จะไม่เข้าใจ เจ็บเหลือเกิน พูดที่ใหญ่กูเนี่ย โอเคมา ยังหล่อเหมือนเดิมนะฮะหล่อเหมือนคนเล่นเลยมีดพก โอเคติดตั้งเพื่อใช้งานหน้าจอช่องเก็บของ มีดจะมีอายุการใช้งานและเสียหายเมื่อเกจหมดหลอดอ๋อมีเกจด้วยนะฮะมี stamina กด spacebar เตรียมพร้อมโอเค กดคลิกเพื่อฟันสามารถใช้โต้ตอบได้กด spacebar เมื่อคุณโต้โดนศัตรูจับสามารถเก็บกลับมาได้โอเค ประมาณนั้นอ่ะ กด spacebar โอเคนั่นแหละ กด spacebar เพื่อชักมีดนะฮะ โอเคไป รู้งานแล้ว เอามีดมาทำอย่างนี้นี่เอง มีดมันมีแบบว่ามี หลอดของมันนะฮะ stamina เพราะฉะนั้นใช้อย่างประหยัด อย่าฟันมั่ว เพราะมีดคงหายาก เหมือนกัน
This is not how I imagined my first day.
นี่ไม่ใช่สิ่งที่ ฉันคิดเอาไว้เลย ว่าจะมาเจอวันแรก กันเนาะวันแรกใครอยากจะมาเจอแบบนี้วะ เป็นเราเราก็ไม่อยาก สมุนไพรสีเขียวแหม ชื่นใจเห็นอวกาศแน่นอน โอเคผสมกันไปเลย จะได้ประหยัดช่องเก็บของ ไปฮะ โอเคฮึบ ถามว่าช่วงนี้ทำไมผมถึงเล่นเกม demo นะฮะเพราะว่า ช่วงนี้ตังค์ผมไม่ค่อยมี มีแหละแต่ว่าประหยัดตังค์อยู่ กะว่าจะถอยคอมใหม่มา มุ่งหน้าตะวันออกไปแม่น้ำลงจอดที่สถานีตำรวจและคุณผมขอย้ำลงจอดขี่ ตุ้ยเอาไม่ใช่ <laughs> นี่ไงเสียงบอจากตรงนี้ นี่มันศพนี่นา เงยหน้ามาสิ โว้ โอ้อะไรกันวะเนี่ย ผมงงใจกับซอมบี้ว่ามันแท้ศพยังไงของมันวะ อะไรวะ กระป๋องตบลมต้องลมแน่ๆ โอ้โหไอ้นี่ตายสยองกว่าอีกว่าศพเมื่อกี้ตายสยองอะนะไอ้นี่แม่ง อนาถกว่าเดิมอีก ตายแบบพิสดารมาก นี่ไงมีลมเข้ามาว่าแล้วมีลม เอ้าอะไรอะ โอเคไม่มีอะไร ไปเหอะ น่าจะแบบว่าให้เราเก็บไม้มาทำการดามหน้าต่างไว้นะฮะ อันน่ะ เฮ้เฮียอะไรอะไปแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> โว้ มันเข้ามาแล้วเอาไงดี ไปดีกว่า ไม่อยากยุ่งกับมัน ไปไปไปเราประหยัดกระสุนไว้ มันจะเข้ามาได้หรือเปล่านั่นแหละคำถาม บันทึกเหตุการณ์ 25 กันยายนเราเปลี่ยนสถานีตำรวจให้เป็นที่หลบภัยชั่วคราวเนื่องจากการแพร่ระบาดครั้งใหญ่เจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับคำสั่งให้ดูแลความปลอดภัยประชาชนนั่นเป็นมาตรการสูงสุด ทางเราก็พยายามช่วยเหลือพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 25 กันยายนวันเดียวกันหนึ่งในผู้หลบภัยได้โจมตีเราในช่วงกลางดึกเป็นผลให้เจ้าหน้าที่หนึ่งนายเสียชีวิตและอีก3นายบาดเจ็บสาหัสผู้ลี้ภัยคนดังกล่าวได้ถูกควบคุมตัวในทันทีเราเชื่อว่านี่เป็นสถานการณ์เล็กน้อยที่มีสาเหตุมาจากความตึงเครียดจนทำให้เขาลุกขึ้นมาไล่กัดคน ไล่กัดทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยนะแสดงว่าคนทั่วบ้านทั่วเมืองนี่เครียดกันหมดเลยเหรอ 26 กันยายนเราถูกโจมตีในวันนี้เป็นเหตุให้มีผู้เคราะห์ร้ายหลายรายผู้รอดชีวิตส่วนหนึ่งได้หนีออกไปอย่างที่ปลอดภัยที่ประตูฉุกเฉิน แต่กลับถูกล้อมเช่นเดียวกับพวกเรามันยากมากสำหรับพวกเราที่หนีออกจากที่นี่ได้ อีกทั้งเราไม่สามารถซ่อมอุปกรณ์สื่อสารได้ตอนนี้เราถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง 27 กันยายนมีการบุกเข้ามาที่ทางตะวันตกของสถานีช่วงตีหนึ่งมีคนตาย 12 คนและเหลือรอดชีวิตเพียงหยิบมือเท่านั้น ทุกอย่างที่นี่เข้าสู่ความยุ่งเหยิงไปหมด จากเดวิดฟอร์ด เดวิดฟอร์ดน่าจะตายไปแล้วล่ะ อ่ะ แผนที่สถานีตำรวจชั้นหนึ่ง อ๋อแผนที่ใหม่นะฮะ โอ้โหกว้างขึ้นเลย นี่มีหลายห้องเลยนะที่เรายังไม่ไปค้นหา ห้องไหนเราไปมาแล้วบ้างวะห้องพักนี่แน่ๆนี่ไงห้องที่เราไปช่วยตำรวจคนเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าตายเรียบร้อยห้องพักตรงนี้ เราไปค้นมาแล้ว นี่ไงมันจะขึ้นสีพวกสีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่คือเราไปสำรวจมาแล้วนะฮะ สีแดงคือยัง ห้องนี้นี่เองที่เรายังไม่สำรวจ อ่ะมีทางไปแต่เดี๋ยวก่อน ประตูนี้มันเข้าได้หรือเปล่าเฮ้ยอะไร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  เฮ้ยมันจะฟังเข้ามา แย่แล้ว เอาไงดีวะลนแล้วจังหวะนี้ไปดีกว่ารออะไรล่ะ ไปฮึบ เอ้ยเข้ามาพอดีเลยเฮ้กูออกมาแล้ว เอ๊ะ มีไอหมูตอนกำลังกดน้ำอยู่ กระสุนเรามี25 นัดเฮ้ยเหลือเฟือยิงหัวมันเลยดีกว่า เข้าหู อุ้ย หัวกระจายโอเคไม่ต้องฟัน ตายสนิทสิทธิ์สายหน้านะฮะเรียบร้อย <laughs> โอ้ ปืนเราก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย มีอะไรเก็บปะไม่มีโอเคปะ เฮ้ยไม้อ๋อนึกว่าเอาไม้ไว้ดามหน้าต่าง กะว่าจะเก็บมาสักหน่อยพอดีชอบเก็บของเยอะ ห้องนี้เข้าได้หรือเปล่าอันแน่เข้าได้ What is this รหัส มีรหัสด้วยเหรอ อ๋อ ปุ่ม2กับปุ่ม3ไม่มีนะฮะต้องไปหามา ปุ่ม2ปุ่ม3เฮ้นี่อะไร บันทึกห้องล็อกเกอร์อุปกรณ์ ดูเหมือนว่าปุ่มแผงอุปกรณ์ล็อกเกอร์จะหายไป2อันฉันแนะนำให้คนที่ดูแลเรื่องนี้หาปุ่มสำรอง มาซ่อมในตอนนี้ แกน่าจะรู้ดีนะไอเวนจะมีใครอีก ที่ทำเรื่องชั่วๆแบบนี้ เอ้า มึงหลอกด่าคนเล่นป่ะเนี่ย แสดงว่าเราต้องไปหาปุ่มสำรองมาใส่นะฮะ อู้นี่ไงมีมีดโอเค อันนี้น่าจะเป็นดินระเบิดเอ้ยดินปืน อันนี้ตู้นี้เปิดได้นี่ เอาเปิดไม่ได้เหรอ อันนี้คืออะไรอะ อะไรข้างในวะนี่มีกระสุนปืนพก กระสุนลูกซองก็มีว่ะ ต้องใช้คีย์การ์ด โอเคหู มีลูกซองด้วยอ้าวเจ๋ง โอเค หุย ชิบหายงานเข้ากูแล้ว โอ้ยมึงยังจะเข้ามาอีกรู้แล้วรู้แล้ว มาเน่มาเน่มาเน่ ไปไหนวะ มาไงมาไง มาทางนี้เหรอ นั่นแหละคุณตำรวจเย้ยอู้ไปแล้ว นั่นแหละฮะจุกหลบเลยจุกหลบเลย ไปแล้ว ทางไหนวะ ทางนั้นทางตันโอเคไปทางนี้ดีกว่า มีตัวหนึ่งอะไรจากทางหน้าต่างเข้ามา ไม่ยุ่งกับมึงแล้วไปดีกว่าเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว โอเควิ่งนะฮะ ตัวข้างบนก็มี ทางนี้ไปได้ปะ มีอะไรเก็บไหมเนี่ยอะ สมุนไพรสีแดง เยี่ยมเลย ผสมกันเลยอิ จัดไปวัยรุ่น ได้มาแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็มีเกาะ2ชั้นแล้ว ไม่ต้องกลัวตาย อันนี้ต้องหาวงล้อมาใส่นะฮะ เพื่อปิดแก๊ส ตู้ล็อกเกอร์เปิดได้นี่หว่า อุ้ย เย้ยโอ้โห ตายปะ ตายปะเนี่ย ตายนะฮะ อันนี้ เปิดไม่ได้ ต้องใส่รหัส อันเนี้ยเปิดได้เหมือนกันอู้กระสุนลูกซอง เยี่ยมไปเลยฮะแต่ว่า เอามาทำไม เราไม่มีปืนลูกซองนี่หว่า เราต้องไปหาคีย์การ์ดมาเพื่อที่จะมาเอาปืนลูกซองในตู้ล็อกเกอร์เมื่อกี้นะฮะ ไปกันเลยเย้ยอุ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 ้ยเกือบได้อยู่ได้อยู่ ยิงไข่ยิงไข่ยิงขายิงน่องขายิงต้นขายิงเข่าไอ้เหี้ยกูยิงหมดหลอดแล้วนะ เฮ้ยมา มึงเห่ออะไรฮะ นั่นแหละยิงหัวแม่งนั่นแหละเปิดสมองมาซะ ไปละ ไม่รู้ตายหรือเปล่า เราเอามันแค่ล้มเนี่ยพอละ ไป อะเด เอ๊ กระสุนปืนพก เยี่ยมเลย มี21นัดแล้วเจ๋ง ไหนโอ้โหรหัสอีกแล้วให้ตายเหอะซาร่า ไหนดูซิทางนี้ไปได้เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน มีแผนที่บนโต๊ะเอาไม่ใช่แผนที่กุญแจ เอ้าผมเห็นกระดาษนี้นึกว่าแผนที่ <laughs> ดูไงเป็นแผนที่วะ อุ้ย
What in the...
นั่นมันอะไรวะ ไม่รู้กิ้งก่าเหรอ แม่งเดินผ่านไปหน้าต่างเลยอะ ไปกินเก่งด้วย โอ้โห ไอชิบหาย ตรงนี้มีอะไรปะเฮ้ยนี่อะไรอะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อะไร What the ถึงผู้รอดชีวิตคนใดก็ตาม คิดซะว่านี่เป็นของขวัญสำหรับคนโชคร้ายที่ยังมีชีวิตอยู่โจโมหาไอตัวห่าน่ากลัวที่ดูเหมือนถูกถลกหนังออกเราเรียกมันว่าลิกเกอร์พวกมันตาบอดราวกับค้างคาวแต่พวกมันสามารถได้ยินเสียงแม้แต่เสียงที่เบาที่สุด ดังนั้นตราบใดที่คุณยังวิ่งทำเสียงดังไปทั่วเหมือนกับคนโง่หรือทำเสียงปืนดังคุณโดนมันเชือดแน่นอนในทางกลับกันเราทำตัวเหมือนคุณย่าคุณยายที่เดินช้าๆช้าที่สุดเท่าที่ทำได้ ในเวลาที่ใกล้พวกมันเข้าใจ อย่างไรก็ตามฉันก็ไม่อยากให้ไปไหนหรอก แต่มีเรื่องที่ต้องทำนี่คือการแก้แค้นให้เพื่อนเดวิดเฮ้ยเดวิดเหรอ เดวิดคนเมื่อกี้หรือเปล่า โอเคถ้าเราเจอมันแล้วก็ให้เราย่องช้าๆนะฮะ ผงดินปืน โอ้โหจะเต็มอยู่แล้วชิบหาย มีไม้ด้วยนี่ไงไม้ที่ไว้ดามหน้าต่าง แต่ของเก็บช่องเก็บของเราเต็มแล้วอะ สภาวะร่างกายและไอเทมฟื้นฟูเมื่อคุณได้รับการโจมตีหน้าจอจะแสดงภาวะร่างกายของคุณ ทางข้างล่างซ้าย ของจอจะเปลี่ยนเป็นปกติเมื่อบาดเจ็บจนถึงอันตรายเมื่อคุณอยู่ในสภาวะอันตรายให้หาทางฟื้นฟูร่างกายโดยสมุนไพรสีเขียวหรือสเปรย์ผสมพยาบาลก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป โอ้โหเรายังปกติอยู่เลยอะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไม้ก็ไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าถึงดามไม้ ตรงหน้าต่างยังไงมันก็พังมาได้อยู่ดีแหละถ้ามันพยายามนะ เฮ้ยกระเป๋าอุปกรณ์ เพิ่มมา2ช่องกระเป๋าคาดเอว นี่อะไรเนี่ย จดหมายก็ เวรแท้ๆไอ้พวกห่วยแตกพวกมันกัดก้นฉันเอาไม่ใช่ <laughs> พวกมันกันฉันออกหลังจากที่ฉันทำงาน เพื่อพวกมันแต่ก็นะอะไรก็ที่เกิดขึ้นได้ฉันเลยอยากทำอะไรสนุกๆสักหน่อยเมื่อโลกแบบนี้มันเละเป็นขี้ ฉันขังพวกหมูสกปรกเอาไว้ในกรงขังเหล็กติดระเบิด C4 เอาไว้สิ่งที่ฉันต้องทำมีเพียงแค่จุดระเบิดพวกมันซะ และก็พูดว่าซาโยนาระไอ้พวกโง่ แต่มันจะไปสนุกได้ยังไงกันล่ะมันจบเร็วเกินไปดังนั้นฉันอาจจะให้พวกโง่นั้นตีกันเองใช่เลยอาจจะแบบว่าให้ของเล่นมันแล้วบอกว่าฆ่าคนที่อยู่ข้างๆซะแล้ว ฉันจะไว้ชีวิตคนที่เหลืออยากรู้เหมือนกันว่าพวกมันจะทำยังไงกัน พวกแกเอาแต่ตะโกนเรื่องความยุติธรรมและความภาคภูมิใจแต่มันกี่ครั้งแล้วและที่พวกแกต่อต้านฉันฉันเป็นหัวหน้าพวกแกนะอ๋อใช่สิพวกแกมันตำรวจดีนี่นาดีจนต้องตายไปเลยเพื่อนเอ้ยนี่มันน่าสนุกจริงๆฉันต้องเปิดเพลงประกอบหน่อยแล้ว อะไรวะ อ๋อนี่ไงกรงขังนี้นี่เอง มันขังตำรวจไว้ในนี้แล้วก็ให้ตีกันเอง อาจจะแบบว่าเป็นตำรวจที่ติดเชื้อหรือเปล่า แบบติดเชื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบว่าถูกขังไว้ในนั้น แล้วพอบางนายกลายเป็นซอมบี้มันก็แบบว่า กัดกันเอง ตีกันเองอะไรประมาณนี้มั้ง
Leon, it's Marvin.
ลีออนนี่มาวิน
I need you back here ASAP.
ฉันอยากให้นายกลับมาที่นี่เร็วเข้า
Are you okay, Marvin?
คุณโอเคหรือเปล่ามาวิน
I've got something to show you.
ฉันมีอะไรให้นายดูมันสำคัญมาก
Copy that.
โอเครับทราบผมกำลังไป
Be right there.
แต่ก่อนจะไป มีตัวกินเนื้ออยู่ข้างล่าง ยิงได้ เดี๋ยวก่อน หลับ หลับไหมหลับไหมเฮ้ยไม่ต้องลุกเลย ไม่ต้องลุกเลยรอเป้าให้มันเล็กลงนั่นแหละ ตายนะฮะเฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ โหถึกจะจัดนี่กูยิงหัวมึงนะฮะ มึงเป็นคนเหล็กไงวะหัวทำมาจากเหล็กเหรอ ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยอุ๊ยเรียกพวกมา หาป้ามึงเหรอฮะถอยหลังกลับไปเลยอันไหนมีชักกระตุก น่าจะตายสนิทนะฮะ อันแน่มีหลบมุม คิดว่าจะรอดเหรออย่าหวังซะให้ยากอย่าหวังซะให้ยากอันแน่เฮ้ยมันเก่งว่ะเฮ้ยมันฉลาดเว้ยเดี๋ยวก่อนประเดี๋ยวก่อน หามุมยิงไม่ได้ ลงไปมันโดนแดกแน่นอนเราโดนแดกแน่ๆมันไปแล้ว เฮ้ยนี่ต้นสมุนไพรหรือเปล่าอ่ะ อ๋อไม่ใช่แจกัน เอ้านี่ก็มีทางลงนี่ว่ะ แล้วจะปีนลงทำพลื้อ เฮ้ยนั่นประตูอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหล่วง โอ้ยล่วงอีกตกใจหมดเลย มองอะไรแล้วเยาะเย้ยเหรอเยาะเย้ยเหรออุ้ยข้างหลังก็มา ข้างหลังก็มา ฟันมัน ฟันนั่นแหละ เฮ้ยทางไหนวะ เสียงโอ้โหเสียงไม่ก้องมาก ตายไหม bye bye โบกมือโบกมือ <laughs> มีโบกมือโบกมาเยอะอุ้ยไปแล้ว โอเคมามึงลายต่อไป เข้ามา ยิงหัวหนึ่งนัด ทุกนัดสำคัญเอ้าไอ้ห่าอุตส่าห์พูดอยู่เมื่อกี้2 3เข้าคาง หลับ มา ตาย ตายไหมไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเลยไม่ต้องลุกเลยไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเลย แถมฟรีโปรโมชั่น จากช่อง Foxtail Gaming มีดไอ้มีมีดนี่ว่า เยี่ยมเลย อ่ะเก็บมา อันนี้ตายหรือเปล่าเนี่ย ตายนะฮะโอเค นึกว่าไม่ตาย หลงว่าแกล้ง อันนี้เป็นรหัส เรายังใส่ในตัว demo ไม่ได้นะฮะเราต้องแบบว่าไปเล่นในตัวเกมจริงผมมีรหัสไอ้นี่อยู่นี่ไงเราสามารถดูในสมุดบันทึกที่เราเก็บมาจากเจ้าหน้าที่คนนั้นได้ น่าเห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าจางๆแต่เราสามารถดูออกได้เว้ย แต่เราไม่สามารถใส่ได้เพราะว่ามันเป็นในตัว demo ถ้าเป็นตัวเกมจริงอ่ะเราจะใส่ได้ โอเคเพราะฉะนั้น ไว้รอใน demo แล้วกันถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาสผมก็จะกลับมาเล่นอีกรอบ แผนที่สถานีตำรวจชั้นบน เยี่ยมเลย นี่ไง เรายังไม่ได้ไปสำรวจ อันนี้ล็อก ไปไม่ได้ อะไรอะ ดินปืน อ้าว เจ๋ง ผสมเลยแล้วกัน โอเค ผมคงไม่ได้เก็บลูกซองแล้วล่ะ เฮ้ยอย่า ฮันแน่ รู้ทันนะ เดินผ่านจะจับขาใช่ไหม โอเค ไข ผมคงไม่ได้เก็บลูกซองแล้วล่ะ เพราะว่า มันอาจจะแบบไม่มีคีย์การ์ดให้เก็บนะฮะ ก็คงต้องรอในตัวเกมจริงเหมือนกัน รอนี่หมายถึงแบบว่ารอตัวเกมจริงออกมา เอ๊ะ รอผมซื้อตัวเกมจริงนะ ไหนมาวินว่ามา เฮ้อยังเจ็บอยู่เลย
Here you are.
นายมาแล้ว มานี่ดิ
Take a look.
ดูนี่ อุ๊ย
Yes!
เยี่ยม
I knew she'd make it.
เธอรู้ว่าฉันรู้ว่าเธอต้องทำได้ รู้จักเธอเหรอ
Yeah,
ใช่ ครับ
name's Claire.
เธอชื่อ แคลร์
Came into town with her.
เป็นแฟนผมเอง
You can get to that courtyard.
นายไปตรงสวนด้านนอกได้
Through the second floor.
ผ่านทางชั้น2
East side.
ฝั่งตะวันออก ทำไมฟังดูเหมือนไกลจังวะ
I'm on it.
รับทราบครับ เฮ้ย สุดหล่อจะไปรับแฟน
Thanks, Lieutenant.
ขอบคุณครับผู้หมวด ต้องหล่อไปก่อน จบแล้วนะฮะ demo มีแค่นี้นั่นแหละ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ คงไม่ต้องโปรโมตตัวเกมจริงหรอกมั้ง <laughs> เพราะว่าคงจะเคยดูแล้วก็เคยเล่นกันมาแล้วนะฮะ แต่ว่าทางช่อง Foxtail ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อาจจะซื้อมาเล่น แต่ก็คงต้องรอในตัวคอมจริงผมจะมานั่นแหละ <laughs> ผมต้องรอซื้อคอมใหม่ก่อน ตัวนี้ถ้าเกิดซื้อเล่นในโน้ตบุ๊กก็คงจะแบบว่าอาจจะมีกระตุกนะฮะ ก็ในอีกวันข้างหน้า ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่องผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เอ้ยลืมไปมันมี trailer นี่หว่า ใช่ปะ จะเหมือนภาค3หรือเปล่า นี่ไง trailer
I want to find out what's happening here.
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus.
เธอเป็นหนึ่งใน Umbrella
Seems to be evolving much faster than expected.
เธอมีไวรัสอยู่ในมือ
You gotta be kidding me. God only knows what's down here.
โห นี่ไง โอ้จระเข้ ทุกอย่างจะจบเร็วๆนี้ ไปเร็ว
Get you, you fucker!
กูจะจับมึงให้ได้ ไอ้เวน เอดา
Coming!
เอดาก็มา นี่ไง ตัวเกมจริงงั้นเลย
Who's that?
พระเจ้าช่วย
You don't know what you're up against.
นั่นเป็น ใครอ่ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้น
I have a pretty damn good idea.
ที่อย่างนี้มันบ้ากันใหญ่แล้ว Resident Evil 2 นั่นเอง
This is Hunk from Alpha Team.
นี่คือฮัง เอ้ย ฮังก็มา ผมรู้ว่าหลักต้องมีฮัง <laughs> แต่พูดไปงั้นแหละ อุ้ย
あーしんど。
อาชีโต้ เตาหูก็มานะฮะ <laughs> ไอเตาหูนี่อาจจะเป็นแบบว่าโหมดแบบว่าเล่นขำๆอะไรประมาณนี้มั้ง ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน